ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอ ที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ สวัสดีครับป๊ากายรีวิววันนี้ขอเสนอไมโครโฟน XIAOMI จะบอกว่าไมค์ตัวนี้นะครับช่วยชีวิตมากเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นเสียงแบบไหนนะครับเสียงเพราะเสียงไม่เพราะนะครับพอได้คุยกับไมค์ตัวนี้ฮัลโหลเสียงมันก็จะก้องมันคุยอยู่ในโอ่งน้ำมหัศจรรย์ ไมค์ตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนโหมดได้หลายโหมดเลยเมื่อกี้ก็คือเป็นเสียงก้องนะครับผมเดี๋ยวจะลองดูโหมดอื่นๆว่าเขาสามารถทำโหมดอะไรได้บ้างนะครับเห็นไหมตัวไมค์นะครับก็จะมีตัวแท่นข้างบนนะครับซึ่งเป็นลำโพงได้ต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็บริเวณข้างล่างเขาจะมีปุ่มบวกลดความดังความเบาของเสียงนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับอ่ะอันนี้ก็จะมีความก้องมีความเอโคอาบู อาบูครับอาบูมาหาป๊าป๊าก่อนอันนี้จะมีความแบบเรียกไปเรียกกลับนี่อันนี้ก็ มีความเป็นมัคคทายกนะอ่ากับข้าวครับกับข้าววันนี้หมูกิโลละสองร้อยถ้าไม่มีหมูเอาหมาไปแทนก็ได้ โหมดนี้ก็จะให้ความรู้สึกอารมณ์เหมือนประมาณว่านักเรียนวันนี้ฟังครูนะครับอ่ะนักเรียนแถวหลังได้ยินครูไหมถ้าได้ยินนะครับตอบได้ยินถ้าไม่ได้ยินก็ไม่ต้องตอบฮัลโหลอ้าวอันนี้เป็นเสียงอันย่าปะเนี่ยทุกคนไม่ปกติตรงไหนทุกคนงงอะไรเราปกติเธอนั่นแหละไม่ปกติ ฮัลโหล สวัสดีอันนี้ก็เหมือนต่ำลงนิดนึงปะฮัลโหลสวัสดีกระผมนี่จะบอกว่าเมื่อเช้าโดนคุณยายดุฮัลโหลอุ้ยหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเฮ้ยจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับกับไมค์ XIAOMI นะครับผมได้มาในราคาประมาณ สองพัน บาทนะครับจ่ายตังค์เองซื้อเองเพราะรู้สึกว่ามันน่าเอามาเล่นลองหาซื้อได้ใน Shopee นะครับตอนนี้มีกันเต็มไปหมดเลยผมไม่ได้ขายเรามารีวิวให้ฟังถ้าใครชอบการรีวิวแบบนี้ก็กดแชร์ได้นะครับเพราะว่าเราจะได้มีการรีวิวไอเทมใหม่ๆกันเรื่อยๆเลยทุกสัปดาห์นะครับไปแล้วบ๊ายบาย